ร้านลับย่านลาดกระบัง ร้อยหูได้ยินก็ไม่เท่ามากินเองสตาร์ทหน้ามอพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
จุด
เรามาจากฝั่งฉลองกรุงนะคะ ผ่านสกายวอล์กของมอมาแล้วข้างหน้าเรานะคะก็คือทางรถไฟนั่นเองใดที่ไม่ปิดเราก็เหยียบมิดเลยสิจ้าตามทางไปเรื่อยๆไหนใครเคยดูคลิปเก่ามาทางเดิมนะคะตามมาจงตามมาจงตามมา
และข้าง ตาม ต้อง จง เราได้
ผ่านหน้าคณะวิศวะกับสถาปัตย์มาแล้วค่ะห้ามดื้อนะคะ
ห้า
เพราะว่าทางเนี่ยตรงไปเลยจ้าเป็นทางบังคับทางถ้าเขาให้ตรงก็ตรงถ้าเขาให้เลี้ยวก็เลี้ยวนะจ๊ะอย่าพุ่งไปชนรถไฟนะคะ ไม่น่ารักตรงยาวไปเลยจ้าตรงชิน
ตรง ตรงนี่กับผมยืดแคราติน
แต่ถ้าเจอป้าย KMITL ไฟให้เลี้ยวขวาเลยนะคะ หน้าคณะเทคโนโลยีการเกษตรค่ะขับรถข้ามสะพานมาฝั่ง
ขับ
FBT เลยจ้าตามทางมาเหมือนเดิมเด้อจ้าเด้อสุดแยกบังคับเลี้ยวนะคะถามใจตัวเองว่าสุดหรือยังถ้าสุดแล้วเลี้ยวเถอะค่ะ
ตรง วาง
รถทางขวาด้วยนะคะเดี๋ยวชนลาดกระบัง 13/5 นะคะ คือร้านเก่าของเราตรงนี้เลยนี้เนื่องจากเป็นร้านลับนะคะ
ครั้ง
เลยต้องไปต่อตรงมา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 เลยจ้า
ตรง ชิดขวา
เข้าไว้นะคะ ถ้าเห็นป้ายโรงพยาบาลเนี่ยให้ชิดขวาเลยยูเทิร์นใหญ่จะมีป้ายโรงรับจำนำนะคะ
ตรง
ให้ยูเทิร์นมาเลยค่ะเทิร์นนะคะยูเทิร์นมานะคะ
อยู่ เธอ
ทางซ้ายมือจะเป็นธนาคารกรุงศรีซ้ายไว้ก็ดีนะคะชะลอชะลอถามว่ารอรักกับรอเลิกจะรออะไรเดี๋ยวที่อยู่ในใจตอนนี้ก็คือสั่งอาหารเลยได้ไหมอะหิวโรงพยาบาลลาดกระบังเมื่อกี้นะคะ
ชิด ถ้า รอ รอ ไป
ตอนนี้เราอยู่โทนมาอยู่ฝั่งตรงข้ามค่ะใครจะเดินมาสามารถข้ามสะพานลอยมาได้นะคะสะพานลอยมานิดเดียวก็จะถึงซอยร้านเราแล้วค่ะไปนะคะและชะลออาหารมากมายนะคะ
ใคร ลงจากสะพาน ตรง มีร้าน
ตรงนี้ของกินเยอะมาก แต่บอกเลยต้องเก็บทองไว้มากินร้านลับเรานะคะซอยลาดกระบัง
ที่
52 ข้างหน้าเป็นร้านทองค่ะซ้ายอย่างด่วนเข้ามานิดเดียวนะคะ
เลี้ยวซ้าย
ก็จะเจอกับเลี้ยวแรกลึกๆค่ะทุกคนค่อยๆไปนะคะ
หายใจลึก
นี่ค่ะ อย่าเลยเลี้ยวนี้นะซ้ายตามทางก็จะเจอกับที่จอดรถนะคะ
ๆเลี้ยวซ้าย
ทุกคนไปเลยค่ะ
ตรง
ที่จอดรถที่นี่นะคะ จะมีการเก็บค่าบริการนะคะไม่ต้องห่วงเรื่องรถหายค่ะ
ไม่ต้อง
เพราะว่ามีพี่เขาคอยดูแล 24 ชั่วโมงนะ
แต่อย่าประมาทคือดีที่สุดนะ
ซ้ายมือที่เราผ่านมานะคะ ก็คือคลินิกจุฬารัตน์8 ใครมาคลินิกแล้วหิวนะคะทะลุหลังเข้ามาได้เลยจ้าจะใกล้กับร้านมากกว่านะคะแล้วก็หาที่จอดรถก่อนเสร็จก็เดินหาร้านได้เลยค่ะ
ถ้าใคร ว่า จอดเลย ถ้าเดิน
จากด้านหลังมานะคะ ก็ประมาณ3ล็อกค่ะเสี้ยนสีเขียวร้านลับลาดกระบังถึงแล้ว
ร้าน เฮ้อหิว
ขอไปสั่งอะไรกินก่อนนะคะ เดี๋ยวเขาน่าจะมารีวิวใหม่ตอนนี้คลิปยาวแล้ว อยากให้สตาร์ทที่จุดไหนแจ้งได้ที่ร้านเสี้ยนศูนย์อาหารจินดาซอยลาดกระบัง 52 โมงครึ่งถึง2ทุ่มนะคะ
แล้ว เปิด 10